สวัสดีค่ะ ยำมาม่าจ้าเพื่อน ว่านบ่ได้ทักทายกัน ถ่ายคลิป ถอนผักก็เลยเพิ่งเอาลงเนาะค่ะ เน็ตมันบ่ค่อยดีเนาะหมุนหมุนหมุนอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ ยำมาม่าเด้อค่ะเด้อ ไข่ต้ม มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน โอ้ยน้ำสิรั่วละ <laughs> ยำมาม่าธรรมดาจ้ะ สองห่อเต็มชานพลึกเลย กินบ่หมดดอกกินสองรอบ อากาศ ร้อนๆจังไดเด้อร้อนๆหนาวๆจ้ะบอกบ่ถูก อากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็หนาว มาเด้อจ้ะ พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่เก่าแล้วจ้ะ มามาแบบ ใส่มิ้นใส่ผักชีลาวเนาะค่ะแล้วผักกาด แซ่บมาเด้อจ้ะ ใส่พริกผงลงไปละ แดงห่วยๆเลย ยาสินดีตาเด้ ผักนี่ก็ลวกก่อน ขิงสด ปลา มะเขือเทศ แซ่บ หวาน อืม แซ่บ อืม อืม เนี่ยย่านดีตาเนี่ย แซ่บ กินเส้นอะไรก็ช่างเนาะค่ะ ย่านดีตาดีๆไปละนิดนึง ดียังเขาปล่อยๆนิดเดียวไม่เยอะถ้าเยอะแล้วแสบจวดเลย กินไม่สุภาพขออภัยเด้อ แสบหิวค่ะ ปิดยังไงด้วยดีด้วยช่วยแบบมันจะได้ไม่ดีดตา คิดถึงเมืองไทยจ้ะแต่กลับบ่ได้เลย ภาวนาขออย่าให้ สงครามเนาะค่ะกลัวแต่แท้ กลัวคือบ่ได้กลับบ้านจ้ะ ปีหน้ามันจะได้กลับมาพูดถึงเรื่อง อยู่บ้านเรามันก็ทุกอย่าง เอ่อมีความสุขอย่างทุกอย่างเนาะค่ะ แต่ละครอบครัวจะไม่เหมือนกันเนาะ แซ่บมาด้วยจ้ะยำมาม่าใส่ผัก เมนูง่ายๆ มะเขือเทศ ยันเส้นอันมาม่าดีตาเด้ ดีดไปแล้วหน่อยนึง ดีนะไม่แสบ ผักชีลาวมันจะหอมนะคะ สองห่อเก็บหมด เงินท้อง โอเค ยำมาม่าวันนี้ก็แซ่บๆด้วยกันเนาะค่ะเนาะไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวไทยด้วยนะคะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้ะ นานๆก็จิแวะมาทักทายทำคลิปกินเนาะค่ะเพราะว่า ช่วงยามร้อนเราก็พยายามจะบ่กินเยอะ เพราะว่า เป็นคนอ้วนง่ายลดยากจ้ะ คนอ้วนสมบูรณ์เนาะค่ะ ประมาณนั้นแหละ อ้วนถ้าว่าอ้วนแข็งแรงก็ดีไปแต่ถ้าอ้วนบ่มีแรงก็บ่เอาดอกเนาะค่ะเนาะถ้าอ้วนมั่งอ้วนมีจะเอาอยู่จ้ะเนาะ โอเคเจอกันคลิปหน้าจ้ะเพื่อนบ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดติดตามนะคะเนาะเจอคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปแล้วจ้า